ถ้าเพาะเนื้อเยื่อน่ะ เอา แต่จะซื้อสักสี่ห้าต้นซื้อต่อสักสี่ห้าต้นแต่ถ้าไม่ใช่เพาะเนื้อเยื่อน่ะไม่เอา เราก็เลยถามว่าระหว่างเพาะเนื้อเยื่อกับไม่เพาะเนื้อเยื่อเนี่ยมันเป็นยังไงเราสงสัยไงไอ้คนที่เอาสโตนมาเพาะมาส่งอ่ะ ถามว่าเพาะเนื้อเยื่อกับไม่เพาะเนื้อเยื่อ
เพราะเนื้อเยื่อมันไม่เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
ว่าถ้าเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนคือต้นมีลูกแน่ๆ
ใช่
แต่ถ้าเพาะมาอย่างอื่นอย่างเงี้ย มันอาจจะมีลูกก็ได้ไม่มีลูกก็ได้
ไม่ ไม่มีเลยก็ได้
อะไรนะ ตามกันไปเลยอ่ะ นะ เขาไม่รู้จะถึงโผล่มาที่หลัง
ไอ้คนนี้ไม่ได้มาด้วยไง
เขาไม่ตามเขาจะอยู่อาญาเขา ช้าไปกูรอดแล้ว
ดูอะไรยันยา
เพราะเขาจะอยู่อาญา
มันต้องเลี้ยงอย่าง ลูกไอ้โอ๋เนี่ยลูกงานไอ้แอดอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้โหได้ยินเสียง สายเลี้ยงกันยังไงเนี่ยแวดแวดอย่างเงี้ย มางานใบแอดกูนั่งโต๊ะห่างขนาดนี้ได้ยินยังตกใจเลย แวดเลย
แวดยิ่งเป็นผู้หญิงอีก
ไม่เอาใครเลย ยอมใครเลย เนี่ย มันแล้วไม่จุดติดวะ
เอาฟางมาลง
หรือไม่จุดติด
ซื้อฟาง
เอาไหน
นี่ลงบ้าน
เขาเกี่ยวเมื่อวานเกี่ยวตรงข้ามบะที่กูเลยนะ
ช่องดาว
เรานึกว่าเราอยู่ เรานึกว่าเราอยู่คนเดียว เราอยู่ว่า
ที่ไหนนี่ว่ะ ก้อนกี่บาท
แลกกับไป30
โอ้ไม่บอกนี่
แล้วนี่เมื่อกี้มันโทรมาบอกว่าเอา100 ก้อนของมา25
โอ้ย
กูบอกอยู่ใต้ บอกมัน20 บาท
โอ้ย
น้องสาวซื้อ20 บาทเอง
โอ้ย2 วันแล้วไม่มีใครขนด้วยนู่นน่ะ80
ให้ 20
ไร่เต็มทุ่งเลย
ลงไป
อัดไม่เต็มทุ่ง
ให้เจ้าของก้อนเท่าไหร่
เที่ยวที่ ให้เป็นไร่ไร่ละ100
ได้ร้อยได้ร้อย
เป็นไร่เหรอ
เอง
เออได้ มันดีร้อยเดียวมันก็80 บาทเองตอนนี้มันไม่มีใครเอาอ่ะ ตอนนี้มันแย่งกัน เดี๋ยวพอดีเกิดเดี๋ยว80 บาทนี้ไม่อยากจะเอาเลย60 บาทนี่ให้กันเนี่ย
แย่งกันที่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่หน้านี้ฟางมันแห้งแล้วมันรีบอัดอ่ะ
ไม่เขายังไม่จุดด้วยอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าโดนฝนไปทีนี่ไม่เอาแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยอันตรายจุดไม่ได้ที่ไหนดีอ่ะ อันตราย หน้านี้ดีมันไม่กระดกนะหน้าฝนหน้าลงเนี่ยตอนฝนออกมาโอ้โห
ก็เที่ยวก่อนเนี่ยงานเนี้ยบานเลยมันทิ้งไว้อะ
ทิ้งแล้วก็เราต้องไปแกะกระจายโอ้โห ลากหมดลากกันหนักโอ้โหไม่ไหวอะ เยี่ยมอะเยี่ยมอะไม่เอาเลยเยี่ยมน้ำขาวไปเลยหน้าบ้านหน้าตะวันอะหน้าตะวันอะ น้ำท่วมมามันจะขนยังไงอะ ไปหน้าไร่ 20 บาทอะ
ขุดไม่ติดเหรอ พร้อมเปียก
เพียบขนไม่ได้น้ำนองเลยมันยังเล่าไงหนักหนักโอ้น้ำหนักยังขนาดอยู่
พอเปียกแล้วมันก็ไม่เอาแล้ว
หนักก็หนัก
แล้วไอ้เหี้ยเจ้าของนาต้องขนออก
โอ้แล้วเยี่ยมขึ้นผมก็นาแทบตาย
ก็เนี่ยมันบ่นที่หายในเที่ยวที่แล้วอ่ะ
โอ้ มันไม่อัดไปขนไปไหมล่ะ
มัน เป็นร้อยร้อยก้อน
มันไม่อัดไปขนไปไม่ได้นี่มันอัดแบบไว้นะเฉยๆอ่ะ อัดว่าไอ้นั่นนี่ก็อัดไปนี่ขนไปเงี้ย
ก็นี่กูไปเก็บไอ้สวยมาวะกองไว้เนี่ย ชิบหายหนักชิบหายเลย
นี่ดีแบบ
แต่พอเป็นปุ๋ยแล้วโอ้โหดีจังเลย
นี่ดีไอ้ไปลวดไปเชื่อมนะแล้วก่อนไปลวดโอ้โหลวดยังดูแกะไม่ได้
ได้มันอุ้มน้ำด้วยไง
โอ้ ไหวแล้ว
เอามาทิ้งไว้นี่จนมันนี่
หน้านี้ดี
มันเปื่อยอยู่ตรงนั้นเลย
เลยอ่ะ เปื่อยเลย
เนี่ยมันที่มันสองแดดมันมาอัดนะ มันลูกก่อนแล้วมาอัดไปอัดไปแล้วมันไม่ขนนะมันก็ฝนตกเลย
เจออุ้ยป่ะ
โอ้
สนองเจออุ้ยป่ะ
ไอ้บอกโอ้บอกน้อยแล้วไอ้เดี๋ยวอามึงให้ว่ะอามึงกูลืม เทียบเลยอ่ะเออเยอะลืมเลยว่ะไอ้บอยแจนขายเท่าไหร่
ขายพรุ่งนี้
คุยเรื่องมึงตัว ไอ้พ่อไอ้จ๊อกอ่ะ เทียบเนี่ยตรง บ้านอยู่อ่ะ
แล้วตาสารก็บอก ไม่รู้จักหรอก
ไอ้เทียบไอ้ทำเทียบอ่ะเทียบอ่ะ
ถ้าพวกอายุก็รู้จัก
เนี่ยเขาทำบ้านโยกแหละแต่อยู่บ้านเขาอยู่ไอ้ซ้ายมือ
เออ
ไอ้จ๊อกอะไรตรงนั้น
พ่อไอ้อย่างนั้นไม่ใช่เหรอไอ้จ๊อกนี่
พ่อจ๊อก
อ่า
เออ
พวกด่ามันได้เงินประกันอะไรต้องเยอะแยะจะไม่มีเครื่องไฟจะไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย พวกด่าว่าเครื่องไฟมาติดวันที่สองอะ
บอก
มันหลานพวกใหญ่นั่นไม่ใช่
เทียบใจเลยเป็นหนักเราถึงบ้านมันขาก่อน
เมื่อก่อนยายนั่นแก รูปร่างดีนะสวยกว่าเขาเนี่ย
เจือ
ยายอะไรนะ
เจือเทียบ
ยายทิพย์หรือยายอะไรวะไม่ใช่ดิ ที่แกไม่มีผัวแล้วป่ะ
เทียบเป็นเสือ เป็นคนนะ
ยายเทียบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วไง
เดี๋ยวมันรอรถไฟมันที่มันนู่นนู่นมานู่น
เนี่ยมันคนนี้เหรอ น่าจะว่าตายอ่ะ
ยายเจือมั้ง
เจือเทียบ เจือ
ยายเทียบยายเทียบเมียตาทำป่ะ
ก่อน เมื่อก่อนมันก็ยี่
เดี๋ยวเทียบเนี่ยจะทำ
เนี่ยเรา เมื่อก่อนมันขายก็20 บาทเอง
นี่มันเอาถึง30 บาท
โอ้
เขาเจ๊เอาแล้วเอา50ก้อนเขาบอกว่า
แล้วแกอยู่ป่ะ
ฮะ
แล้วแกอยู่ป่ะ
แล้วแก่เลย
อยู่ แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเจ๊มาเอาสัก100ก้อนผมเอา25 บาท20 100ก้อนบอกเอา
มันไม่ต้องสนใจแกมีผลดีกว่า
20
ไม่ต้องสนใจนี่มันเป็นสาย แล้วไฟน่ากลัวที่หายไฟ
เห็นแล้วแม่งขายวิ่ง10 ล้ออยู่
โอ้โหไอ้ที่ไม่ไหม้ดีตรงนั้นเป็นร่างกายมันดีเนี่ย ไปที่เขาบอกว่า มันเพราะอายอ่ะมุกอ่ะ นี่ไงคันนี้มันหนักเลยนะโอ้โหคอแบบมุก
ไอ้เรื่องพ่วงจะหา
โอ้พวกเลยไอ้ตัวพวกนี้ก็โอ้โห
พ่วงอะดิ ตัวพ่วงอะที่ไปเยอะ
พวก น่ากลัวพวกน่ะ
แล้วปิกอัพแม่งโอ้โห
โอ้โห ย่ามก็มองข้างมองไม่เห็นอะไรไปอะ
ใช้เกินคุ้มเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
รถ
ไอ้ตัวนี้เคลียร์รายทางตลอด
ไม่ต้องพูดถึงเลยพวกยิ้มเลยจะไม่เคลียร์
มันเคลียร์ตลอดแล้วเคลียร์ผ่านตลอดเลย ยังไงก็โดดยืนมองไม่เห็นหลังอ่ะ
ไอ้ค่าฟางมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ค่า
การรู้อะไรเยอะ
เออมีอะ
แล้วทุกรถมันรถไปดีเลยรถอัดเลยแล้วก็ขนมาอันนี้ เดี๋ยวแล้ว
ไปขึ้นรถไปเลยไง
เอามันเขาวางบนเลยแล้วก็มาขึ้นมาไม่มีการลงรถทิ้งตรงนี้
ขึ้นในนี่เลยอะ
ขึ้นข้างเลย มีการทิ้งลงกองนี้ แล้วทุกลงบนเลย เสียบไปแล้วหมดทิ้งเสียบ
วันนั้นไปซื้อไอ้นั่นที่ไหนนะหอยทอดเท่าไหร่
หอยทอดก็ร้านอยู่นี่ที่ไม่ใช่ ที่ไปกินข้าวกันอ่ะ
แม่งไม่ก็100 บาทไปขายที่บนอ่ะ
โอ้ เขาไปซื้อกัน50 50 60
กระสอบหกกระสอบ
ฟาร์มเนี่ย จะไปซื้อที่
เนี่ย
ถ้าไปซื้อที่มันขนมันไปแล้วอ่ะ
มันขาย เออ
แล้วแจ็คมันว่าเท่าไหร่นะ ไอ้นุชว่าเท่าไหร่นะไปขายทางโน้นอ่ะเดี๋ยวเมื่อวานนี้มันพูดอยู่ว่า
ก็ประมาณ50-60นี่แหละ
60 70 บาทเออประมาณ
นู่นมั้งไปแล้วมั้งอ่ะ
อยากไปแล้ว
ไอ้โทนี่มันหมดไป300,000อ่ะข้าวฟาง
โทนี่ไหนนะ
ไม่ใช่ไอ้โทนี่จะออกมาในรัฐอ่ะดูในเว็บบอกอ่ะมันจับไปแล้วอ่ะ ข้าวฟาง300,000 โอ้ยได้แล้ว
มันไม่เรียงเป็นท่านั้นนะ
ทำไม
สุมไปเลย
ไอ้ถุงมันแค่ลมหมดมันใกล้กันนั้น
ถูก ไล่ไง
ไม่ต้อง
มันไม่กลัวร่วง
ไม่กลัว โอ้ยแม่งอ่ะน่ากลัวครับแม่ง300,000 โอ้โห
แล้วขับแม่งไม่ได้
โอ้ อัพ
วันนั้นกูแซงไปบอกไปดูเนี่ยรถพิคัพ ตอนเดียวดูมันลากพ่วงไปแล้ว
เนี่ย พวกแกล้งนะบุรียศปั๊บแล้วนี่ขายหมดเลย โอ้โหไปกันที่ขายโอ้โห รอบตัวมันไป ไปน้อยก็ไม่คุ้มตำรวจ ไหนๆเสียแล้วไปให้ติดเลย ไอ้นี่ไอ้ที่ไม่นอนมันอ่อนฝ่ายบอล2-3 วันที่นู่น ก่อนบ้านอ่อน2-3 วัน
ตอนนี้มันเปลี่ยนที่แพงเลย
เดี๋ยวก็เติมไม่ทันผมไม่ทัน
เดี๋ยวกดไม่ดัน
อันนี้ราคาถูกอ่ะ100เหลือ80 บาท60 บาทแล้ว ใหม่มันยังแย่งอยู่ไม่มีอ่ะ เมื่อก่อน150 130มันยังแย่งใหม่ๆนะไม่แย่งของ ไอ้นี่แม่ง ของมากมันจะไม่50มากมันก็ อัด แต่ผมใหญ่
มันเล่นตัวแล้ว
เล่นตัวได้แล้ว
เพราะบางเจ้าเขาก็ไม่ขาย จุดได้
ตัวได้
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้จุด
มันพุ่งอ่ะ มันพุ่งนี่มัน
ของนายหมดไปตั้งหลายตังค์ เครื่อง ผมไม่ชอบทรงมันในรุ่นเนี้ยรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ย
อ๋อ
ไอ้รุ่นดูมันสั้นๆกระปุกลุกเลยมั้ย
ตัวสั้น
115นะ
ไถ
ไอ้รุ่นในนั่นนะดีกว่าไอ้740น่ะ
เนี่ยไถไฟนาคันนึง
เกียร์กลางนั่นแหละรุ่นเกียร์กลางรุ่นเก่านะแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นเก่าแบบของคุณจงนะ
ตัวสั้น
มันรุ่นสมัยแล้ว
มันมีตัวอีไฟนาเนี่ยไถนานาเสร็จ นั่นรถตุ๊กเนี่ย ตัวเบิกนาตัวเบิกนาแปลงนาลังกัน รู้ไปมาทำ เราถ่ายสองเผามาถ่ายอยู่
แต่เดี๋ยวนี้มัน ใช้รถตีดินกันหมดแล้ว
เคยยืดไหมฮะ
เล็กไม่อยากจะเอาเลย
ไม่เคย
ฮะ
ตัวเล็กนะไทยทางนี้อยากจะตี ตีก็ทำเชือกใหญ่อะไรกันตัวเล็กเอาเล็กแม่งเป็นร่อง ตัวเล็กใหญ่มันสบายกว่า
มันตีถ้าไม่อัดออกมันตีไม่ได้มั้ง
ได้
บางมันหนาไปอะ
มันไม่ได้มันต้องกระจายแล้วเผื่อไอ้บางคนไม่เอาลบอ่ะติดผักมันติดตัวเอง
ตีที่นั่นมันนะดิ
คนตี ต้องไอ้กรอบแดดอะแล้วก็วินาใส่อะตีได้ถ้าเอาอย่างนี้เอาเลยไม่ได้ งวดเลยอะตีงวดเลยอะ
อันหน้าครับ
อันไปตี
อันหน้าให้ผมอันหน้าให้ผม
แต่ถ้า
โอเคครับ
เผาแล้วมันตีสบาย
สบาย ตีแบบไม่มีหญ้าเลยมันมองไม่ขึ้นมันไม่ยากวางเลย
ไม่ใช่อย่างเงี้ยมันอัดแล้วเนี่ยมันเหลือบางแล้วเนี่ยมันตีได้แล้ว
ตีได้ตีก็ดีได้
อืม
ตีน้ำได้ตีได้
ตีไม่ต้องเผาอ่ะ
อย่างเงี้ยดีได้
ตีแล้วมันเป็นปุ๋ยดีด้วย ช่วยดินไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวนี้มันเกวียนเท่าไหร่กับข้าวกูว่าจะ ซื้อสักสองเกวียนเนี่ยจะซื้อไอ้เครื่องสีข้าวมา
8,000 กว่าบาทเอง
ฮะ
8,000 กว่าบาท
ข้าวอะไรหุงกินดีกว่าข้าวนาสัง
มีเครื่องสีข้าวเครื่องสีข้าวเอาไหมมียัง
ก็มี ของถูก มีหลายอย่างเลย
ยังว่าจะซื้อเนี่ย
ไม่มีของไอเมลอนอ่ะเพื่อได้ลื่นนี่แหละ
เหรอ
ไอ้นี่อะไรตีหลังตีเติมก็มีเดี๋ยวนี้ข้าว
โทรไปถามมันดิ
ไม่กี่หมื่นนะ
พันใหม่มีแล้ว
ไม่
20,000 กว่าบาท
ไม่เอามือสองสิ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ข้าวอะไรหลายอย่างหลาย
ขายเท่าไหร่อ่ะ
จะไม่รู้เลย
พันแล้วข้าวหอม
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องร่อนอย่างดีเลยสีออกมายังลงสีใหญ่เลยอ่ะ
คือมันสีเอามันสีกินที่บ้านมัน
อ๋อ
ตีเขากินอ่ะได้นิดหน่อยหน่อยได้
เราสีเฉพาะบ้านเรา เราก็สีเราไปเรื่อยๆเราเก็บเป็นข้าวเปลือกเป็นข้าวเก่าอ่ะตากให้แห้งแก๊งแล้วก็ซ้อนไว้เวลานั้นเราสีที่ละ10 20 ถังอะ
ข้าวเยอะอ่ะ ข้าวเยอะทันแล้วอย่างนี้ตีเลย
แต่ถ้าเก็บเป็นข้าวสารมันไม่ดี
ลามอ่ะ ไม่รู้แต่
ต้องเก็บเป็นข้าวเปลือกให้มันเก่า
ตัดไปตัดมาคุยกันไปคุยมาผมตัดผิดแล้วเนี่ย อ้าวพูดเล่น
เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่อ่ะมันเท่าไหร่มา20,000 กว่าบาทนะ
30,000
นั่นแหละ
สีเข้าขาวเลย
มันขัดอย่างลงสีใหญ่เลยแล้วมันร่อน ไอ้ ร่อนไอ้สิ่งเจอปนอะไรอะไรออกอย่างสีใหญ่เลยเดี๋ยวนี้แม่ง แล้วไอ้โม่สแตนเลสด้วยนะ <coughs> รับประกันด้วย มันจะได้ปลายเปลยมาให้เอาเป็นมุงให้หมามันยังดีกว่า โอ้โหเล่นเอาข้าวหอมไม่ให้หมาอีตายห่า ชมพูอะไรวะอย่างน้อยบัวชมพูวันนั้น บอกเฮ้ยข้าวกูไปกระสอบใหญ่เป็นไงบ้างได้อาศัยให้หมามันด้วยมันก็เคยกินอยู่ ตามบอกแข็ง เลยต้องเปลี่ยนให้มัน ซื้อบัวชมพูให้คน แล้วก็ซื้อถูกมาหน่อยนึงให้หมา ตอนนั้นเขาเลิกขายแล้วไงวะวันนั้นผ่านมันปิด ไอ้ลูกตาเห่า
ไม่เลิกขายมันไม่มีใครสีก็ไม่สี
ฮะ ไม่มีสีอะ
ไม่มีใครสีอ่ะสีเรามีข้าวสีไม่ก็เปิด แล้วปีก็เนี่ยพอเราไปสีมันก็เปิดที่เห่าอ่ะ นี่เคยสีอยู่
ไม่รู้เห็นมันปิดเงียบกริบ
แต่ว่ามีเรามีคนสีข้าวไปสี
ไม่จะไปหาซื้อข้าวไง
ไอ้คนพี่อ่ะสี แต่คนน้องมันไม่มีข้าวมีกระเบือก ไอ้คนพี่เอาสีอยู่ ไปกันสีนี่ไปเลยสีเพี้ยนอ่ะ มันปิดร้านมันปิดตัวลงกันเนี่ยแต่เวลาเราไปมันสี
ไอ้บ้านหลังในเลย
มันสีให้ด้วยนะสีส่งไอ้ไป น้ำไม่น้ำเดินหาเลยอ่ะ
เหรอ
เออ มีคนรับจ้างสีคนมาจ้างสีแบบซื้อไปครับสีขายกินมันก็สีอ่ะถึง5 โล 10 โลอ่ะ มันจะแพ็คไปฮะเออแพ็คไปเลย
แพ็คอะไรเงี้ย
มันจะเป็นคนมาจ้างสี มันไปเจอ6 ล้อ2 คันมาติดเลยจ้างสีไปส่งไอ้พวกเวียดนามพวกอะไรกัน คนที่สีอยู่
ไอ้นั่นวิ่ง10 ล้อมันในวัน
ไอ้นั่นวิ่งล้อบรรทุกข้าววิ่งอะไรวิ่งกำนันนี่ไม่ทันไม่พอก็โทรไปหาแล้วให้มาช่วยวิ่ง วิ่งตามร้านกันทุก ไอ้นั่นวิ่งหมดไอ้โชคดีอ่ะรถกี่คัน10 คันแม่งออกวิ่งหมดที่เข้าเปิดหมดเลยเนี่ย รถใหม่รถอะไรกันไหน วิ่งดินวิ่งกระเปลือก อันนี้วิ่งกระเปลือก
มันเริ่มเกี่ยวนะเยอะแล้ว
น้องชอบวิ่งกระเปลือกมันได้ค่าเหยียบเบรกเลยอ่ะ
ฮะ
ค่าเที่ยวก็ได้ค่าเหยียบเบรกก็ได้ น้องอ่ะ
เกี่ยวเบรก
ค่าเอาข้าวกะลาข้าวหลาม เกียง20 บาท20 บาทอ่ะ
เหยียบคันเร่งไม่มีอ่ะ
โนรานอ่ะ พันนึงก็ติดเกมไม่ได้200ละ
อ๋อให้เขาให้ต่างหากนะ
ให้ค่าทหารค่าผู้ขับ
ถ้าเกิดขายที่นั่นอ่ะ
เข้าไปร้านมันอ่ะเข้าร้านมันนี่ก็เลยมันมีตั๋วให้เลยตอนแรกก็ไปขึ้นเอาเกง20 20 20แล้วค่ายิงเด็กคนขับ ไปเย็นปัดปีเป็นแสน ปีไม่เท่าไหร่เขาไม่ให้ลูกน้องเขาหมดอ่ะ แล้วปีเขาปีไม่รู้กี่เกียนปี ละ5,000ตัวที่ไหนไอ้ตัวดีให้ลูกน้องหมดแล้วก็ค่าเที่ยวด้วย แล้วค่าเที่ยวได้ค่าเที่ยวเดียว แล้วจ่ายเลยทุกคันอ่ะ เข้าไปร้านในร้านเข้าไปขายร้านเขาให้ทุกคัน เกียง20